เออพาวายุมาเดิน หาเลือกซื้อนะครับ หาเลือกซื้อคุณออย คุณออยกำลังเดินดูอยู่นะฮะ
เอ้ย เอาเอ้ย
ปลาเก๋าครับปลาเก๋าเป็น เชียงใหม่ได้ของสดขนาดนี้ก็โอเคแล้วแต่ก็ราคาก็บวกลบกันไปนะครับคุณออยสนใจกั้งนะครับ ไม่ใช่กั้งห้าสีนะแต่ก็ถือว่าตัวใหญ่พอสมควรเลยล่ะ ตัวนี้มีไข่ด้วย
ดูลูกด้วย
ดูลูกอยู่ ให้คุณออยตัดสินใจนะครับ
อยากกินอ่ะ
อยากกินบอกพนักงานเลย นะครับงดดราม่านะครับคุณผู้ชมเรากำลังมาเลือกของกินอยู่
ทำมันลงไหมเนี่ย
อืม
ไปถึงบ้านมันก็ตายแล้วมั้ง
ใช่ งดดราม่านะครับคุณผู้ชมมันคืออาหารเนาะ ครับ อันนี้ เป็นล็อบสเตอร์นะครับเจ็ดสี นะครับแล้วก็จะมีโซนหอยนะครับ ห้างนี้จะเป็นห้างใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ซื้อ อันนี้เราก็ซื้อกุ้งมานะฮะ นะครับกุ้งลายเสือนะโลละพันกว่าบาท แล้วแล้วก็มีกุ้งของน้องวายุ นะครับตัวจะเล็กหน่อย แล้วก็เอ่อปลาดาบเงินครับ ปลาดาบเงินผมซื้อมาตัวหนึ่ง คิดถึงครับ คุณออยบอกเอาตัวที่ไม่มีไข่ เขาเขาจะได้เอาไว้แพร่พันธุ์ใช่ไหมไข่
ไม่หนัก
หนัก
ไม่กินไข่หนัก
ไม่กินไข่
อันนี้วางเลยใช่ไหม เอาสามตัว
นะครับ โอเคคลิปนี้งดดราม่านะผมย้ำอีกทีนะครับ นอกจากคุณจะเป็นมังสวิรัตินะ
ถึงบ้านก็น่าจะเตี้ยงเตี้ยงเตี้ยงเลย
เออสวัสดี
เราคงไม่ต้องทำ โอเคจบทริปวันนี้หมดไปหมื่นนึง
<laughs> คืออยากซื้อของเยอะเว้ยแต่ว่ามันเอามอไซค์มาเนี่ยดิ
โอ้โหเธอถ้าเธอเอารถยนต์มาป่านนี้เธอยังไม่ถึงหรอก
ป่านนี้ยังไม่ถึงใช่โคตรติดเลย ครับตัวหยิบไป ที่พนักงานตากให้แล้วหยิบไป อ่าคุณออยเอาไปแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นโซนหอยนะคะก็ยังเป็นๆอยู่มันจะมีพวกหอยนางรมนะแล้วก็ปลานิลนะครับ แล้วก็มีปลากดคังแบบเป็นๆนะครับ นี่โลสองร้อยกว่าบาท ครับ
ก็เธอเอา
เออเออเอาไปให้เขาชั่งด้วย อืมปลาดาบด้วย
เนื้อหมูช่างตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชั่งนู้นเดี๋ยวไปชั่ง
โซนมัน
ไม่ใช่เนื้อหมูมันเป็นวัว
ข้างใน
เดี๋ยวไปชั่งนู้น วันนี้คงซื้อไม่เยอะเพราะว่าผมกับคุณออยเอามอไซค์กันมา ไม่ได้ขับไอ้แจ๊สมาเนาะ แต่ว่าห้างใหม่บอกเลยว่าบางอย่างอ่ะเขาลดราคาของคือน่าซื้อมากน่าจับจ่ายใช้ของมาก แล้วก็เห็นมีโปรส่วนลด เชียงใหม่ครับอยู่ตรง แถวแถวห้างเซ็นทรัลแอร์พอร์ต
เดี๋ยว เดี๋ยวออกไปสแกนเข้าแอปได้ส่วนลด
เออว่ะ
เออ ออกไปสแกนเข้าแอป ตอนแรกว่าจะซื้อไม่เยอะไงไปไปมาเฮียหลายพัน
เออ หมดหมดไปเยอะ ไอ้ปูปูคาราบะอยู่ไหนนี่ เห็นแต่ปูแบบนี้ เห็นแต่ปูแบบนี้
ใช่อยู่ไหนไม่รู้ กดตู้
อืม คนอื่นเอาไปกินหมดแล้ว อ่า กุ้งห้าไอ
ไม่ต้องใส่น้ำแข็งถึงบ้านตายพอดี
อืมเท่าไหร่เอ่ย
พันห้า
พันห้าอ่า ปูม้าเยอะเลย อ่าครับ อันนี้เขาใส่กันถุงขาดให้เราด้วยนะ
มันดีดได้นะไอตัวเนี้ยไออะไรนะ กั้งอ่ะ
ไอ้กุ้งไอ้กั้งกั้งกั้งเออ
ดีดมือนิ้วแตกเลยนะ
เท่าไหร่เอ่ย กุ้งลายเสือเราเท่าไหร่
กุ้งลายเสือสองร้อยหกสิบห้า
โอเคกุ้งลายเสือสองร้อยหกสิบห้า ปลาดาบอ่ะ
ติดอยู่นี่เลยนะคะ
ครับผม สิ่งที่ตัว ต้องทำก็คือการเช็คของว่ามันตรงกับสินค้าที่เราซื้อไหม นะฮะ
เมื่อกี้โดนอะไรนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้นี่ เมื่อกี้ซื้อซื้อไก่ครับแต่แต่ว่าพนักงานคีย์เป็นปลาคัง
ปากกาปากกา
ซึ่งซึ่งมันคนละอย่างกันเลย ก็ไม่รู้เขาเขาดูยังไงว่าเป็นปลาเหมือนกัน
คอไก่คอไก่กลายเป็นปลาคัง
นะแต่ว่าอย่างบอกแล้วครับว่าห้างใหม่อะไรมันก็ใหม่ แล้วก็ อภัยกัน แต่ก็ต้องให้เขาแก้ไขให้นะ
เมียจะยอมจ่ายในราคาปลาคังไง
ไม่ยอมครับ ปลาดาบเงิน ปลาดาบเงินกะว่าจะเอาไปฉู่ฉี่แบบแกงภาคเหนือครับ เพราะว่าถ้าเป็นฉู่ฉี่แบบบ้านผมนะหรือว่าถ้าอย่างใน บ้านผมคือภาคกลางใช่ไหมฉู่ฉี่จะต้องมีกะทิเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นของภาคใต้เนี่ยก็จะหนักไปทางพวกขมิ้นกับพวกเครื่อง แต่ว่าถ้าเป็นของภาคเหนือเนี่ยก็จะไม่ใส่กะทิฮะแล้วก็เครื่องก็จะตำละเอียดแต่ว่าเครื่องเทศเนี่ยจะเขาจะไม่เยอะเท่าภาคใต้อืม ประมาณนั้น นะครับ
ตรงนั้นเจ็ดสิบใช่ไหม
ใช่ใช่ โอเคเดี๋ยวตัดเป็นพักๆนะครับสวัสดี วายุคุงสวัสดี แกะถุงออกมานะครับ กั้งยังเป็นๆอยู่เลยฮะ อันนี้ กุ้งลายเสือนะครับไซส์ใหญ่ นะครับไซส์ยักษ์ นะฮะ หมดไปพันกว่าบาทนะครับกุ้งสองตัว นะฮะอันนี้กุ้งเล็กอันนี้ผมทำให้ เอาไว้ให้น้องวายุนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูกั้งกันดีกว่า ครับ แกะยาก นิดนึง เอากรรไกรมาตัด ใครโดนกั้งต่อยนี่เจ็บพอสมควรเลยนะครับผมบอกให้ เนี่ยไอ้ส่วนที่เป็นครีมเนี่ยเขาจะต่อยเอา ต้องระวังนะฮะ ดูดิ โคตรใหญ่อะยังเป็นยังดิ้นดิ้นอยู่เลย ตอนจับระวังนิดนึง นะฮะ เทียบกับขนาดแขนผมก็ประมาณนี้เลย นะครับ คุณออยไม่เคยกินกั้งกั้งสดครับนานๆทีเนาะ งดดราม่านะครับเดี๋ยวจะปรุงอาหารให้คุณออยกิน อันนี้นะครับคือเนื้อกั้งนะฮะที่แกะออกมาจากเปลือกนะครับปกติถ้ากั้งตัวเล็กๆเนี่ยมันอร่อยนะแต่ว่าเนื้อมันจะไม่ได้ขนาดนี้ เอออ่ะคุณออยโชว์หน่อย พลิกไปพลิกมาหน่อย คือเนื้อเนื้อยันถึงตรงนี้เลยอ่ะ ดูเทียบกับขนาดมือคุณออยอ่ะ แม่คุ้มราคาครับ เต็มที่เต็มที่
อ่ะ ยกให้
อะไรเอามา
ยกให้
ยกให้
เออ อันนี้ของเขา
อันนี้ยังอันนี้บางคนชอบนะเนี่ยยังขูดกินได้อยู่นี่
แต่วายุไม่กิน
วายุไม่กิน ส่วนนี้ของกั้งนะครับ อ่ะ มันจะเป็นส่วนของแขนมัน เนี่ยคืออาวุธของเขาเลยนะ เขาจะ <coughs> ดีดแบบดีดชกอ่ะ ฟืบเข้าออกไปเนี่ย เหมือนตั๊กแตนนะครับ อันเนี้ยเจ็บนะ ผมเคยดูในคลิปของพวกฝรั่งละ มือแตกเลยนะฮะ เลือดออกได้เลย แล้วผมอยากจะบอกว่าตรงเนี้ย พวกเนี้ยคือ คือ คือเป็นหนามแหลมๆเลยนะครับ ไอ้ส่วนตรงเนี้ยคือเขาเอาไว้จับเหยื่อ เนี่ยล็อก ล็อกจับเหยื่อนะฮะ ทรงพลังมาก อยากจะบอกว่าหนามแหลมๆเนี่ยที่ผมติดมือเนี่ยเจ็บนะฮะ เนี่ย
ไม่ไม่สามารถกินได้
เออ
คือเนื้อมีข้างในแต่
เนื้อมีข้างในแต่ว่าไม่สามารถไม่ไหวอะคือมันแข็งมาก
สู้ไม่ไหวว่ะ
มันแข็งมาก แม่อ่าอย่างพวกปลาหมึกอย่างหมึกสายหมึกอะไรเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาเขาเจอเนี่ยเขาจับเขาก็หนีบอย่างเงี้ย แล้วตัวหนามๆเนี่ย มันก็จะแทงทะลุตัวเหยื่อ เนี่ยทำให้ขยับเขยื้อนไม่ได้ แล้วเขาก็กิน นะฮะ เอามาเป็นความรู้กันนะ นี่ ส่วนพวกผมก็อิ่มท้องกัน
อ้าว
คุณออยก็แก่แล้วแก่อีก อร่อยครับอร่อย
เรา เราจะแดกมันหรือมันจะแดกมือเราก่อนก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่คุณออยเริ่มเจ็บมือ <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆมีเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ